สาธุ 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 มาร่วมตักบาตรทำบุญกับประภาสมะพร้าวบอนไซและบริษัทจันทร์เจริญนะครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สาธุ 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 บุญด้วยกันนะครับ ช่องประภาสมะพร้าวบอนไซเหมือนเดิมนะครับ